อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ครูชื่อครูฟิตริยานะคะ เป็นครูประจำวิชาภาษาไทย
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง แม่กบกันนะคะ แม่กบก็คือคำที่มี บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภากันนะคะ อีกครั้งนะคะ แม่กบก็คือ คำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างเช่น เก็บ รูป ภาพ ยีราฟ ลาบ เรามาดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ กบ คำว่ากบนะคะ มีอะไรเป็นตัวสะกด ก็คือ มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด คำว่าทะเลสาบ มีอะไรเป็นตัวสะกดคะ บอใบไม้เป็นตัวสะกด ซึ่งอยู่ในแม่กบ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่านว่า ธูป นักเรียนรู้จักธูปกันไหมคะ คำว่าธูปมีอะไรเป็นตัวสะกดคะ บอใบไม้ เอ๊ะ ปอปลาค่ะ ขอโทษค่ะ มีปอปลาเป็นตัวสะกด คำต่อไปนะคะ คำว่า โทรศัพท์ มี พอพานเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรา แม่กบนะคะ ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปเป็นตัวอย่างที่มาจากคำจากต่างประเทศนะคะ อ่านว่าอะไรคะ ปลาคาร์ฟ มีปอปลาเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กบกันนะคะ ตัวอย่างต่อไปที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ก็คือคำว่า ยีราฟ ยีราฟมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ฟอฟัน ต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าเครป คำว่าเครปมีอะไรเป็นตัวสะกดคะ ปอปลา ใครตอบถูกกันบ้างเอ่ย คำต่อไปนะคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย วอฟเฟิล นักเรียนรู้จักวอฟเฟิลไหมคะ เคยกินกันหรือเปล่า อร่อยไหม วอฟเฟิลมีฟอฟันเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่ กบค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าห้องแลบ ห้องแลบ มีอะไรเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กบคะ บอใบไม้ นักเรียนจำง่ายๆเลยนะคะว่าถ้าแม่กบจะมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ และยังมีคำอื่นๆอีกหลายคำเลยนะคะ จากที่ครูได้อธิบายเมื่อก่อนหน้านี้ เราลองมาทายกันนะคะว่า คำไหนอยู่ในมาตราแม่กบกัน ระหว่าง รอบ กับ บ้าน นักเรียนคิดว่าสองคำนี้อะไรถูกต้องคะ อยู่ในแม่กบ เฉลยนะคะ คำที่ถูกต้องก็คือคำว่า รอบ เพราะมีอะไรเป็นตัวสะกดคะ เพราะมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กบนั่นเอง เรามาดูอีกข้อกันนะคะ สัตว์ในข้อใดอยู่ในมาตรากบ ก็คืออยู่ในแม่กบ คำไหนคะ ระหว่าง กบ กับ ไก่ คำไหน ที่ถูกต้องคะที่อยู่ในมาตรากบ แม่กบ เฉลยนะคะ กบนั่นเอง คล้ายกันเลย กบ จัดว่าอยู่ในมาตราแม่กบนะคะเพราะว่ามีอะไรเอ่ยเป็นตัวสะกดบอใบไม้นั่นเองไหนใครทำถูกใครเดาถูกทั้งสองข้อกันบ้าง สำหรับนักเรียนที่เดาถูกทั้งสองข้อปรบมือให้กับตัวเองนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนเปิดหนังสือของแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะแล้วให้นักเรียนลองฝึกอ่านหน้า 62 และลองฝึกเขียนหน้า 63 นะคะเสร็จแล้วถ่ายรูปให้ครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบการเรียนแม่กบเพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์